ในสวรรค์นางฟ้าแสนสวยให้เด็กๆแต่ละคนจูบที่ปลายนิ้วเด็กๆที่ได้รับการจูบจะลืมความทรงจำทั้งหมดของชีวิตที่ผ่านมาและเริ่มต้นชีวิตใหม่และนีโมก็เป็นข้อยกเว้นเขาถูกนางฟ้ามองข้ามในการจูบที่ปลายนิ้วเขานำความทรงจำในอดีตของเขามาด้วยมาเกิดใหม่อย่างโลกมนุษย์สิ่งนี้กำหนดชีวิตที่ผิดปกติของเขาไว้ล่วงหน้านีโมเกิดในครอบครัวเล็กๆภายใต้การดูแลของผู้ปกครองด้วยความรักเขาค่อยๆเติบโตขึ้นเพราะมีความทรงจำในอดีตเขาเป็นผู้ใหญ่มากกว่าใครๆแต่ความสามารถในการทำนายอนาคตทำให้เขาพัฒนาการทางการเลือกต่อนอข้างยากเพราะไม่ว่าจะเลือกอะไรเขาสามารถทำนายอนาคตได้เหมือนที่ทั้งสามสาวที่นีโมได้พบเจอ พรหมลิขิตจะกลายเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวิตของเขาให้มีชีวิตที่ดีที่สุดนีโมเริ่มทำนายอนาคตของเขาเขาเลือกเตี่ยวหงเพราะทั้งคู่มีความรู้สึกต่อกันเพราะทั้งสองเข้ากันได้โดยเนื้อแท้ดังนั้นเขาจึงรีบเข้าพิธีจัดงานแต่งงานในไม่ช้าพวกเขาก็มีลูกสองคนที่น่ารักนีโมยังได้เป็นพรีเซนเตอร์ทีวีอีกด้วยเรียกได้ว่าสมบูรณ์ทั้งการงานและครอบครัวแต่ช่วงเวลาดีๆก็ไม่ยั่งยืนวันนี้เขาถ่ายทำเสร็จและขับรถกลับบ้านนกตื่นตระหนกจู่ๆก็ชนกระจกหน้ารถนีโมเลี้ยวหักศอกรถตรงไปที่ทะเลสาบน่าเสียดายที่เขาจมน้ำตายดูเหมือนว่าการเลือกเตี่ยวหงจะไม่มีทางหวนกลับนีโมต้องเริ่มต้นใหม่ครั้งนี้เขาเลือกเตี่ยวลำที่เขาชอบแต่เธอกลับไม่ชอบเขาเมื่อเขาถือจดหมายรักที่เขียนไว้พอถึงหน้าประตูบ้านเตี่ยวลำแต่เห็นว่าเตี่ยวลำมีแฟนแล้วเมื่อนีโมถือจดหมายรักเขานอนดึกเพื่อที่เขียนมันพอถึงบ้านของเตี่ยวลำพบว่าเตี่ยวลำมีแฟนแล้วฉากนี้น่าอายจริงๆนีโมจึงขี่มอเตอร์ไซค์คันน้อยที่เขารักเสียใจที่ต้องจากไปแต่ธรรมชาติแกล้งคนเมื่อรถวิ่งผ่านใบไม้ก็ลื่นและล้มนีโม่ล้มกระเด็นลงทันทีกลายเป็นคนพิการแบบนี้ไม่ได้นีโม่ปรับเปลี่ยนเวลากลับไปอีกครั้งเมื่อมาถึงประตูบ้านเปียวลำคราวนี้เขาฉลาดขึ้นหลังจากที่รอแฟนของเปียวลำจากไปเขาแค่แอบส่งจดหมายรักให้เปียวลำแต่เปียวลำบอกตรงๆว่าเธอยังรักแฟนของเธออยู่นีโม่ที่ยอมรับไม่ได้ชั่วคราวนีโม่เจ็บใจมากไปที่บ้านและดื่มจนเมาเขาไม่ได้คาดว่าจะได้เห็นเตี่ยวฮอว่างที่นี่ปรากฏว่าเตี่ยวฮอว่างชอบเขาตั้งแต่ฉันยังเป็นเด็กถ้าอย่างนั้นค่อยๆในที่สุดทั้งสองก็ได้อยู่ด้วยกันถ้าจะว่าไปแม้ว่าเตี่ยวฮอว่างจะไม่สวยแต่เธอเป็นภรรยาที่ดีภายใต้การดูแลของเตี่ยวฮอว่างอาชีพของนีโมเฟื่องฟูและราบรื่นแต่ลึกๆในใจนีโมยังทำใจเรื่องเตี่ยวลำไม่ได้สิ่งนี้ทำให้เขาเจ็บปวดมากจึงเกิดความคิดจะฆ่าตัวตายเขาพยายามฆ่าตัวตายหลายวิธีแต่ทั้งหมดล้มเหลวตอนที่เขากำลังจะเลิกฆ่าตัวตายและมีชีวิตที่ดีต่อไปจู่ๆก็มีกลุ่มโจรจับเขามัดไว้และฆ่าเขาดูเหมือนจะพบคนรักของเขาแต่เขาไม่รักเหมือนเตี่ยวฮอว่างก็ไม่เป็นไรนีโมจึงย้อนเวลากลับไปอีกครั้งตอนเช้าในวันที่ให้จดหมายรักคราวนี้เขาใช้วิธีบังคับไม่ว่าเตี่ยวลำจะพูดอะไร เขาแค่ต้องการให้เตี่ยวลำเป็นแฟนของเขาสุดท้ายเตี่ยวลำก็ยอมไม้หันอากาศงอดไม่ได้การจีบผู้หญิงของผู้มีทักษะคนนี้ดังนั้นจึงตอบตกลงกับนีโม่ทั้งสองรีบเข้าพิธีจัดงานแต่งงานแต่การบีบบังคับไม่เคยได้ผลดีการแต่งงานเป็นเพียงชั่วคราวเตี่ยวลำยังคงลืมแฟนเก่าของเธอไม่ได้เธอล้างหน้าด้วยน้ำตาทุกวันทำให้นีโม่รู้สึกหดหู่มากในที่สุดทั้งสองก็แยกจากกันได้แต่ระหว่างทางไปสำนักงานกิจการพลเรือนเกิดอุบัติเหตุจุดรถบรรทุกน้ำมันด้านหน้าระเบิดกระทันหันนีโม่และเตี่ยวลำเสียชีวิตในที่เกิดเหตุแน่นอนว่านี่คือเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับดูเหมือนว่าไม่ว่าคุณจะเลือกใครก็ไม่ได้เป็นผลดีนีโม่จึงตัดสินใจไม่เลือกใครดังนั้นนีโม่จึงรอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยจนถึงอายุสามสิบปีแต่พอจะโสดจนแก่เฒ่าพบกับเตี่ยวหงอีกครั้งที่สถานีรถไฟซึ่งเขาไม่ได้พบมานานหลายปีเตี่ยวหงจุดไฟแห่งความรักขึ้นใหม่ในหัวใจของนีโม่นีโม่ตัดสินใจขอเตี่ยวหงแต่งงานเตี่ยวหงหลังจากผ่านประสบการณ์การแต่งงานที่ล้มเหลวบอกนีโม่ว่าเธอขอเวลาคิดเรื่องนี้ดังนั้นเตี่ยวหงจึงให้หมายเลขโทรศัพท์ของเธอและจากไปแต่ในวินาทีถัดมาเรื่องน่าเศร้าก็เกิดขึ้นอีกครั้งฝนหยดลงเบอร์โทรโทรศัพท์นีโม่สูญเสียวิธีการสื่อสารเดียวของเตี่ยวหงเขาต้องนั่งบนม้านั่งนอกสถานีขนส่งเพื่อรอแต่เขารอมาทั้งชีวิตเตี่ยวหงยังไม่ปรากฏตอนนี้เวลาได้ล่วงเลยมาถึงปี สองพันเก้าสิบสอง แล้วมนุษย์ได้คิดค้นเทคโนโลยีแต่มีเพียงนีโม่เท่านั้นที่ปฏิเสธความเป็นอมตะเพราะเขาไม่อยากอยู่คนเดียวตลอดไปเขาต้องการจบชีวิตด้วยความตายตามธรรมชาติสิ่งนี้ทำให้ผู้คนสนใจนักข่าวมาที่เพื่อสัมภาษณ์นีโม่นีโม่เล่าสามชีวิตก่อนหน้าของเขาให้นักข่าวฟังแต่นักข่าวไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดคิดว่านีโมจะต้องสับสนกับวัยชราของเขาพูดเรื่องไร้สาระนีโมยิ้มบอกนักข่าวว่าอันที่จริงเธอกับฉันไม่มีตัวตนเราทุกคนสร้างโดยเด็กอายุเก้าขวบระหว่างสนทนาโลกนอกหน้าต่างค่อยๆสลายไปทุกสิ่งไม่มีอยู่จริงปรากฏว่าการอยู่คนเดียวจนแก่เฒ่าก็เป็นชีวิตที่นีโมจินตนาการไว้เช่นกันในเวลานี้นีโมอายุเพียงเก้าขวบเท่านั้นยืนอยู่บนทางแยกของชีวิตเขาไม่รู้วิธีการเลือกหนังเรื่องนี้ก็จบลงที่นี่เช่นกันดูเหมือนว่าความสามารถในการทำนายอนาคตไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่ดีเช่นกันบางครั้งก็ทำให้เราสับสนมากขึ้นเตี่ยวหงเตี่ยวลำเตี่ยวฮอว่างอยู่ในภาพยนตร์แสดงถึงความรักที่แตกต่างคนรักและคนที่ได้รักความรักและชีวิตเป็นสิ่งเดียวกันไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนมีความเสียใจอยู่เสมอเราไม่มีความสามารถในการทำนายอนาคตอันที่จริงการชื่นชมแต่ปัจจุบันเท่านั้นคือทางเลือกที่ดีที่สุดคุณเห็นใช่ไหม